ไม่ทันได้ย้ายตัว เรามาพบน้องพบพี่ผู้ที่มีเมตตาจิต มาพบน้องหรือพบพี่ผู้ที่มีเมตตาจิต มาพบมิตรทุกผู้ และจะเชิญท่านมาดูหนัง ทั้งคุณพ่อคุณแม่หรือที่รอฟังตลอดทั้งคุณและเธอ ค่ำคืนนี้มาเจอกัน มีความหมายเหมือนพี่น้องของผมนั่ง จงรับฟังผมเสนอ สนองขวัญ แล้วถ้าขาดตกบกพร่องลงช่องใดอภัยกัน จะยกเขตกันเมืองสินธารา เป็นเมืองที่โอฬาราน องค์ประมุขในยุคนี้ท่านมีพระนามว่าพระเจ้าขันธาสุริยวงศ์ ผู้ดำรงสถาน ราชินีคนแรกภิเษกนานโฉมสาคราญชื่อว่า พระนางเจ้าลาวัณย์ ได้มีโอรสยศยงพระองค์สอง คือขันแก้วขันทอง สองพระขัน ฉลาดล้ำคำคมอุดมพันธ์ แต่มาขัดกันกับบิดา ขัดกันในเรื่องนารี เราจะบอกความจริงว่าหญิงแค่นั่งอยู่ตรงหน้า เราจะบอกความจริงว่าหญิงแค่นั่งอยู่ตรงหน้านี่คืออนุภรรยาของพระเจ้ากรุงศรี น้องสวยครันชนะสา 15 ปี ชื่อพรศรีผิวขาว สาวคนงาม แดนดินของนครสินธราประเทศ ซึ่งมีกษัตริย์ขันธาสุริยวงศ์ พระองค์ทรงเป็นประมุข พร้อมด้วยพระนางเจ้าลาวัณย์ องค์บรมราชินี นับแต่วันราชาภิเษกกันมาจนกระทั่งถึงยุคปัจจุบัน ก็ได้มีโอรสถึงสองคนพี่น้องด้วยกัน ผู้เป็นพระเชษฐาคือพระเจ้าชายขันแก้ว พระอนุชาหรือผู้น้องคือพระเจ้าชายขันทอง เดี๋ยวนี้ทั้งสองพระโอรสอายุเจริญวัยย่างเข้าสู่ในวัยเบญจเพส หรือวัยหนุ่มแล้ว ได้รับการศึกษาถูกต้องอย่างเรียบร้อย แต่เป็นที่น่าเสียดายมาก โอรสทั้งสองคือพระเจ้าชายขันแก้วขันทองน่ะ ไม่ค่อยจะถูกพระทัยของผู้เป็นพระราชบิดา ทำอะไรมักจะขัดขัดกันอยู่เรื่อยๆ ทั้งนี้และทั้งนั้นเป็นเพราะว่าพระเจ้าขันธาสุริยวงศ์เนี่ย พระองค์ทรงเป็นคนเจ้าชู้ คือเรียกว่าเป็นคนมักมากในกามารมณ์ ไม่ว่าจะเสด็จไปภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ก็ไม่ว่า ไปพบสาวๆ สวยๆ งามๆ ก็มักจะนำมาบำเรอเปรอปรนหาความสุขอยู่เป็นประจำ คนแล้วคนเล่าผ่านพ้นไปตามลำดับ เฉพาะผู้หญิงคนอื่นนั้นครั้งหนึ่งก็ผ่านพ้นไป แต่เมื่อถึงคิวของนางพรศรีผู้หญิงคนนี้ หล่อนเป็นสาวเอื้องเมืองเหนือที่มีความงาม ทำให้พระเจ้าขันธาจะต้องหลงใหลจนกระทั่งว่าหัวซุกหัวซุน นำเธอมาบำเรอเปรอปรนหาความสุขอยู่เดือนกว่าแล้ว หลงลืมทุกสิ่งทุกอย่าง ลืมแม้กระทั่งราชภารกิจ ลืมโอรสทั้งสองคือพระเจ้าชายขันแก้วขันทอง ลืมองค์บรมราชินีคือพระนางลาวัณย์ รุ่งอรุณของวันใหม่วันนี้ก็เช่นกัน มานั่งพลอดรักกันอยู่อีกแล้ว พรศรีสุดที่รักของพี่ ฉันนึกขึ้นมาแล้ว ฉันรู้สึกว่าเสียดายมากนะน้อง
ที่ฝ่าบาทตรัสว่าเสียดายน่ะ เสียดายอะไรกันเพคะฝ่าบาท
เสียดายว่าฉันมาพบเธอมาตอนฉันแก่ซะแล้ว มันหมดเรี่ยวหมดแรง มันหมดกระสุน หมดทุกสิ่งทุกอย่าง มันเข้าทำนองว่าฉันพบไม้งามก็มายามขวานบินซะแล้วไง
ใครนะว่าพระองค์แก่แล้วอะ
อ้าว ก็ฉันเองไง ฉันรู้ของสังขารของฉันดี
ถึงแม้ว่าทูลกระหม่อมจะแก่แต่ว่า ก็มีลีลาลูกเล่นไม่แพ้เด็กหนุ่มนี่เพคะ ของพระองค์ยังฟิตปั๋งเลยเพคะ
นั่นแน่ <laughs> แล้วเธอรู้ได้ไงถึงพูดอย่างนี้อะ
ก็หม่อมฉันรู้ หม่อมฉันเห็น พระองค์พยายามทำให้หม่อมฉันมีความสุขอยู่เป็นประจำ ไม่คิดจะพักผ่อนหลับนอนนี่เพคะ
แล้วฉันขยันทำงานอย่างนี้นี่เธอชอบไหมเนี่ย
ก็หม่อมฉันชอบสิเพคะ
แล้วงานที่ฉันทำแต่ละครั้งน่ะ มันถึงอกถึงใจเธอบ้างหรือเปล่าล่ะ
แหม ถึงใจทุกครั้งเลยเพคะ
นั่นแน่ <laughs> ชื่นใจของพี่เหลือเกินน้องเอ้ย ฮัลโหล ถึงก็ถึงว่าเช้าๆ ก็ไม่มีแรงเลย พอเปิดตาถึงแหลงแต่รังอีนวมกันอย่างเดียว ปล้ำแต่นั้นอยู่ตรงนั้น เจ้ากล้ำ เจ้าแควก เจ้ายุ่ม เจ้าโรย เจ้ามั่วมั่วตัวอยู่ตรงนั้นนะ ลูบลูบคลำคลำย้ำย้ำ เจ้าไม่ไหวได้ มั่วตัวหมดแล้ว พระเจ้าขันธาเราเนี่ยก็เจ้าชู้เหลือเกิน ไม่ว่าจะเสด็จไปไหน ไปภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ ไปพบสาวสวยๆ แล้วเอามาบำเรอเปรอปรนหาความสุขอยู่เป็นประจำนะ แล้วสาวๆ ติดอกติดใจแกจริงๆ นี่ ไม่รู้สงสัยแกเป็นไฟที่ปลายมันท่า ดีเหลือเกินไอ้คลิกของแก นั่นน่ะ โดยเฉพาะคนหญิงที่คนอื่นนั้นทีเดียวผ่านพ้นไป ทีเดียวผ่านพ้นไป แต่พอมาถึงคิวของอีพรศรี ผู้หญิงคนนี้ไม่รู้มันดีอะไร สงสัยเป็นปานที่ตรงนั้นท่า พระเจ้าขันธาเรามากอดอยู่เดือนเหลือแล้ว ทำไรไม่รอดม้วนจุกเลย ยังแค้นหัวสั่นดิกๆ นี่ ชาติหน้าเห็นดูเลย ที่ตาเหลือกกันอยู่มันลูกหู แค้นเอาพรือมันยอกไฟที ก็ถ้าสมมุติว่าทำไม่ถึงไหนก็มันเด็กไม่ท่าไร มันก็ไปได้แหละ <laughs> แกกลัวเหมือนกันนะ คนแก่ๆ มีเมียสาวนี่ต้องแค้นกันนะ เอ็นดูแล้วหัวสั่นนี่ลูกเอ้ย นี่ได้ข่าวว่าจะแต่งตั้งให้เป็นมเหสีฝ่ายซ้ายภายในเดือนหน้านี้แหละ แต่ถ้าหากว่าเป็นไปตามที่ว่าแล้วมั่วตัวกันแล้วบัลลังก์นี้นั้น โดยเฉพาะโอรสทั้งสองคือพระเจ้าชายขันแก้วขันทองนี่ เคยให้สัญญากับพ่อว่า ถึงแม้ว่าพ่อจะเอาผู้หญิงมาบำเรอเปรอะปรนสักเท่าใดก็ลูกไม่ว่า แต่ข้อสำคัญอย่าแต่งตั้งให้เป็นมเหสีฝ่ายซ้าย อย่าให้มันถูกต้องตามกฎหมาย พระเจ้าขันธาก็รับปากไว้กับลูกๆ ทั้งสองแล้ว อันนี้คนอื่นผ่านพ้นไป แต่พอถึงคิวอีพรศรีนี่ ได้ข่าวว่าที่แต่งตั้งให้เป็นมเหสีฝ่ายซ้ายนะ อ๋อ แล้วบัลลังก์นี้มั่วแล้ว คอยตายแล้วเป็นไฟแล้ว โอรสทั้งสองไม่ยอมเด็ดขาด แลยับอีเครือใหญ่แล้วแหละ ผู้หลักผู้ใหญ่ทำไม่ถูกต้องเลย พรศรีสุดที่รักของพี่
ว่าไงหรือเพคะฝ่าบาท
เช้าวันนี้เธอมานั่งอยู่ใกล้ๆ ฉันเนี่ยนะ ฉันดูหน้าตาของเธอเนี่ยไม่ค่อยจะเบิกบานนักเท่าไหร่นัก เธอคงจะมีปัญหา คงจะมีความกลุ้มอะไรบางสิ่งบางอย่างใช่ไหมเนี่ย มีอะไรก็มาเล่าสู่กันฟังบ้างสิ เผื่อว่าความทุกข์ของเธอเหล่านี้ฉันจะได้แก้ไขช่วยเหลือได้บ้าง
ก็เรื่องอะไรอีกแล้วเพคะฝ่าบาท เรื่องโอรสทั้งสองของพระองค์ไงอะ ที่ทำให้หม่อมฉันมีความกลุ้มและมีความคิดมาก
อ๋อ เธอหมายถึงว่าโอรสของฉันทั้งสอง คือพระเจ้าชายขันแก้วขันทองใช่ไหมล่ะ
ถูกต้องแล้วเพคะ
แล้วมันสำคัญอะไรนัก ถึงเธอได้เก็บเอาเรื่องนี้มาครุ่นคิดล่ะ
โอรสทั้งสองคือพระเจ้าชายขันแก้วขันทอง เคยดำรัสตรัสไว้ว่า ตราบใดที่ทั้งสองพระองค์ยังมีพระชนม์ชีพอยู่ในเมืองนี้ แล้วตราบนั้นราชินีฝ่ายซ้ายของพระองค์จะอุบัติขึ้นมาไม่ได้อย่างเด็ดขาด ทั้งสองพระโอรสเคยดำรัสไว้อย่างนี้ แล้วหม่อมฉันจึงกลัวว่าสักวันหนึ่ง ถ้าหากว่าวันนั้นมาถึงเข้า แล้วหม่อมฉันจะหมดที่พึ่ง หม่อมฉันจะไร้ที่อยู่อาศัย
แค่นี้เหรอ ปะโถเอ้ย เรื่องขี้ผง มีฉันสักอย่างแล้วเธอต้องปลอดภัยแน่ ให้เธอถือซะว่าตราบใดที่พระเจ้าขันธายังมีพระชนม์ชีพอยู่ในเมืองนี้ ตราบนั้นใครจะมารังแกมาแตะต้องเมียคนนี้ของฉันไม่ได้อย่างเด็ดขาด เพราะฉันรักเธอมากนะพรศรี รักซะจนหลงเชียวนี่
แหม ทรงดำรัสว่ารัก รักอยู่เรื่อยเชียว
อ้าว คนรักของฉันจริงนี่นะ
รักจริงแต่พระองค์ไม่ปฏิบัติตามที่พระองค์ทรงดำรัสตรัสเอาไว้
อ้าว ฉันเคยพูดอะไรกับเธอไว้อะฮะ เคยให้สัญญาอะไรไว้กับเธอล่ะ ไหนเธอลองท้วงติงมาดูสิ เผื่อว่าเรื่องที่ฉันเคยสัญญาไว้กับเธอนั้นฉันอาจจะลืมไปเสียแล้ว
ก็พระองค์เคยดำรัสตรัสไว้ว่า วันหนึ่งวันใดที่นำฉันเข้ามาอยู่ในรั้วในวัง แล้วสักวันหนึ่งพระองค์จะแต่งตั้งให้หม่อมฉันเป็นมเหสีฝ่ายซ้าย ให้มันถูกต้องตามกฎหมาย ไม่เห็นปฏิบัติเสียที นี่เพคะ รักพรศรีจริงอะ
โอ้ จริงจริง จริงสินะ ฉันยอมรับว่าฉันลืมไป ฉันเคยให้สัญญาไว้กับเธออย่างนี้อะ ไม่ใช่เพราะอะไร ฉันมัวแต่เริงรักอยู่กับเธอจนกระทั่งว่าลืมหูลืมตาไม่ขึ้น มันลืมทุกสิ่งทุกอย่าง เอาล่ะ ในเมื่อเธอท้วงติงเรื่องนี้ขึ้นมา แล้วต่อไปนี้เธอคอยดูกันแล้วกัน ฉันจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ทำเพื่อเมียฉันคนนี้ ให้เธอได้เห็นว่าฉันน่ะรักเธอจริง
ก็ทรงปฏิบัติสิเพคะ
นี่นายโถ ถวายบังคมเพคะ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม ปราชญาไม่พ้นเกล้า บัดนี้ข้าพเจ้าพร้อมแล้วจะทำงานตามพระราชดำรัสด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมพะยะค่ะ สำลีไปได้ ต่อไปนี้ขอให้ท่านไปประชาสัมพันธ์ข่าวนะ ประกาศข่าวทางสถานีวิทยุ ลงข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ แล้วก็ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ ให้ข่าวนี้มันเป็นข่าวดังไปเลย เริ่มประกาศตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะ ประกาศไปว่าวันที่ 10 ของเดือนมกราคมเดือนหน้าเนี่ยใกล้จะถึงเนี่ย เป็นวันจัดงานครั้งยิ่งใหญ่ขึ้นภายในเมืองหลวงของเรา แล้วก็โดยเฉพาะที่ท้องสนามหลวงอ่ะ จัดให้มีมโหรสพครบทุกภาคมาแสดง งานนี้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบปี เพราะวันที่ 10 ของเดือนมกราเป็นวันอันเป็นสิริมงคล เป็นวันที่เราจะต้องแต่งตั้งหรือสถาปนานางพรศรีขึ้นเป็นราชินีฝ่ายซ้ายของเราให้มันถูกต้องตามกฎหมาย เข้าใจไหมล่ะ รับทราบแล้วด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมพะยะค่ะ อันก็เดินทางปฏิบัติงานได้เลย กราบทูลลาขอรับ เห็นไหมล่ะพรศรี เห็นไหมว่าฉันทำได้จริงๆ ฉันทำเพื่อเมียฉันคนนี้ เข้าใจไหมล่ะ
โอ้ หม่อมฉันเห็นแล้วเพคะฝ่าบาท ขอกราบฝ่าบาทอีกครั้งหนึ่งเพคะ เห็นแล้วว่ารักเมียจริง
<laughs> กระทิงแดงยังมีอีกไหม
มีเพคะ
ไปกินสักขวดเอาสักทีหัวเช้าๆ
ค่ะ เหมือนควายเฒ่าแค่เข้ามาป่าหญ้าองค์ล้นตะล่อนพรศรี พระองค์ท่านไม่ไปไหน ได้โทรประกาศข่าว เช้าไปทางกรุงไกลและจะกล่าวมาในพระปรางของพระนางลาวัลย์ โอ้ จะกล่าวมาในพระปรางของพระนางลาวัลย์ อรุณฤกษ์เบิกฟ้าในเวลาเช้า พระนางเจ้าลาวัลย์อันสวยศรี ประชุมล้อมพร้อมสรรพหรือสามัคคีราชินีเป็นประมุข ลูกแม่นาของทุกคน นางได้นำสำเนาหรือธรรมามาชี้จาขึ้นให้เห็น เวลานี้เป็นเหตุผล ไม่ว่าคนหรือสัตว์ลูกนะที่บัดตนคนทุกคนที่เกิดมา ไม่ว่าใคร บุญหรือกรรมจะจำแนก แล้วมันจะแจกจ่ายทรัพย์ลูกนะ นี่ ขันแก้วขันทองลูกของแม่ทั้งสอง เช้าวันนี้เธอสองคนขึ้นมาหาแม่ ดูหน้าตาแล้วเธอสองคนพี่น้องคล้ายๆกับว่าจะมีความทุกข์อะไรบางอย่าง ขึ้นมาพบแม่ มีเรื่องจะมาคุยกันเหรอจ๊ะ
ขันทองน้องพี่ เราวันนี้มีเรื่องมาคุยกับเสด็จแม่ และโดยเฉพาะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญมาก แล้วก็โดยเฉพาะน้องเป็นบุคคลที่กล้าพูดกล้าแสดงออก ไหนลองคุยกับท่านดูเถอะน้อง
ถวายบังคมพะยะค่ะเสด็จแม่ สวัสดีลูกรักขันทอง
วันนี้ลูกมีเรื่องสำคัญจะมาเรียนถามเสด็จแม่นะฮะ
เรื่องอะไรเหรอจ๊ะ
เสด็จแม่ได้ยินข่าวอะไรบ้างไหมครับ ข่าวที่เขาประกาศมาเป็นทางการนะ ประกาศทางสถานีวิทยุ ลงข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ ตลอดทั้งแพร่ภาพออกจากทางสถานีโทรทัศน์ ข่าวนี้เป็นข่าวยิ่งใหญ่เหลือเกิน แล้วก็เสด็จพ่อเป็นผู้ที่ให้ประกาศข่าว แม่รู้ไหมครับ เริ่มประกาศแล้วตั้งแต่เมื่อวานโน่น
อ๋อ แม่พอจะรู้จ้ะ กระแสข่าวกันในเรื่องเขาจะจัดงานสถาปนานางพรศรีขึ้นเป็นราชินีฝ่ายซ้ายในวันที่ 10 เดือนหน้าใช่ไหมลูก
ถูกต้องแล้วครับเสด็จแม่
แม่รู้แล้วจ้ะ
เสด็จแม่รู้แล้วมีความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ไม่เห็นมีอะไรอ่ะ แม่ก็อยู่เฉยๆ ตามประสาแม่
เสด็จแม่เฉยไม่ได้
เฉยไม่ได้แล้วเธอจะให้แม่ทำยังไง
เสด็จพ่อทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องหรอก เสด็จพ่อเคยให้สัญญาไว้กับลูกๆ ลูกเคยบอกท่านว่าเสด็จพ่อจะเอาผู้หญิงมาบำเรอเปรอปรนสักกี่ร้อยกี่คนลูกไม่ว่า แต่ข้อสำคัญอย่าแต่งตั้งให้เป็นมเหสีฝ่ายซ้าย อย่าให้มันถูกต้องตามกฎหมาย อย่ามันยุ่ง อย่าให้มันมั่ว เราไม่รักแม่เลี้ยง เราไม่ปรารถนาแม่เลี้ยง
แต่ท่านก็ประกาศแล้วเป็นทางการนี่ลูก
เสด็จพ่อมีคำสั่งให้ประกาศ เสด็จพ่อก็มีคำสั่งให้ระงับข่าวนี้ได้
อย่าให้ท่านทำอย่างนั้นเลยลูก ท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ตรัสแล้วคืนคำนะไม่ได้
จะคืนได้หรือไม่ได้ วันนี้จะได้รู้เรื่องกัน ลูกทั้งสองจะขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อ เรียนถามสองข้อสองอย่างด้วยกัน เสด็จพ่อตอบดีก็ดีไป ถ้าเสด็จพ่อตอบไม่ดีตามที่ลูกปรารถนามีความประสงค์เนี่ย ถึงเสด็จแม่ก็ต้องเสียใจไปจนวันตายทีเดียว
โธ่ขันทองลูกรัก นี่เธอจะก่อเรื่องแล้วเหรอจ๊ะ เธอจะไปถามเรื่องอะไรเกี่ยวเสด็จพ่อของเธอเหรอลูก เธอต้องบอกแม่ก่อนสิจ๊ะ ถ้าหากว่าเธอไม่บอก แม่ก็ไม่ยอมให้ไป
อ้าว บอกก่อนก็ได้ ลูกจะไปเรียนถามเสด็จพ่อว่า ระหว่างลูกทั้งสองคือขันแก้วขันทองเนี่ย กับอีนางพรศรีผู้หญิงเก็บตกคนนั้นน่ะ เสด็จพ่อจะเลือกเอาฝ่ายไหน เอาฝ่ายเดียวก็พอ เอ้ย กูแหลมยับยุงเลยนี่ <laughs> ยุงมันยางออกใส่ม้อยแล้ว อะไรก็ว่ายุงมันยางออกใส่ม้อย มันเป็นเพราะอะไรมึงว่า เป็นเพราะผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เดินทางสายกลางทางพระพุทธเจ้า ไม่รู้จักคำว่าพอดีนะทอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่ามัชฌิมาปฏิปทา คือทำอะไรทำให้พอดีพอดี นั่นแหละ แล้วมันจะให้เสมอต้นเสมอปลายแล้วจะอยู่ได้ คันไม่รู้จักคำว่าพอดีแล้วมั่วแต่วันนี้ มันเป็นกิเลสของมนุษย์เราเนี่ยทอง คนเราดีแล้วมันต้องให้ดีเลย กูต้องให้ยังยัง กูต้องให้ล้นกว่า ไอ้ที่รวยมันก็รวยล้นกว่า ไม่เที่ยวอื่นไปไหน ขว้างดินก็ยังซักว่าลูกเพื่อนนี่ปล่อยกิน ไอ้ก็จนนี่ก็จนแคกๆ อยู่ อันนั้นไม่รู้จักคำว่าพอดีนะทอง โดยเฉพาะพระเจ้าขันธาเคยให้สัญญาไว้กับลูกๆ มึงก็รู้กูก็เห็น แกบอกว่าผู้หญิงมาบำเรอเปรอะปรนสักเท่าใดลูกไม่ว่า แต่ข้อสำคัญอย่าแต่งตั้งให้เป็นมเหสีฝ่ายซ้าย อย่าให้มันถูกต้องตามกฎหมาย พระเจ้าขันธาก็รับปากไว้กับลูกแล้ววะ คนอื่น คนหญิงคนอื่นทีเดียวผ่านพ้นไป ทีเดียวผ่านพ้นไป แต่พอถึงคิวอีพรศรีอะทอง หนูได้ข่าวว่าแต่งตั้งให้เป็นมเหสีฝ่ายซ้าย เพราะวันที่ 10 แล้วจัดงานใหญ่โตมโหฬาร คราวนี้ลูกทั้งสองไม่ยอมเลย แล้วมึงก็รู้แล้วพระเจ้าองค์ชายขันทองนี่แกเป็นคนเฉียบขาด แหลงไรแหลงนั้น พูดไรพูดนั้น พูดจริงทำจริง พูดขวานผ่าซาก พูดตรงไปตรงมา โผงผาง คนพวกนี้น่าสมัครผู้แทนเลย พันพรือ
พูดจริงทำจริง ดีทางภาคทฤษฎี ทางภาคปฏิบัติ ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วคนพรรค์นี้ประชาชนเห็นผลงาน แล้วประชาชนไม่ต้องขายสิทธิ์ขายเสียง แล้วก็ผู้แทนเหมือนอย่างน้องขันทอง ไม่ต้องซื้อสิทธิ์ของพี่น้องประชาชน เพราะแกพูดจริงทำจริง มีผลงานนะ
แต่สมัยนี้นี่ดีพรือกัน มันต้องซื้อนะสอง คนดีพอดีพอร้าย ให้ได้เป็นใหญ่เป็นโต ให้ได้เป็นผู้นำ คนอย่างเบี้ยเศรษฐีแต่วันนี้ก็ได้เป็นผู้นำ เอาเงินกวาดหัวลูกเดียวนี่ ไอ้มึงแลบ้านเราอีเป็น อบต. สักที ลงทุนคนหนึ่ง 200,000 ไม่ใช่ อย่าว่าได้ต้องกำนันนี่ กำนันได้เป็น 4 ปี ลงทุน 700,000 ซื้อหัวหนึ่ง 500 พอเป็นเขาแล้วทำไรไม่ถูก นอนมือเกยหน้าผาก
ไซอะ
ผ่อนรถรุนก็ไม่หลุด เมียด่าเช้าด่าค่ำ ไอ้เงินดอกนู้นก็ขึ้นเยิบเยิบเยิบ นากับเพื่อนเอวอยู่นู้น เวทนาอีตายทำไมทุกวันนะ อันนี้กูยอมรับแล้วว่าน้องขันทองแกเก่งจริงกันนะ ถ้าหากว่ามีการแถลงการณ์ มีการเปิดประชุม อันนี้แกมีข้ออะไรที่จะปรึกษา รับรองว่าต้องเป็นไปตามนโยบายของแก เพราะแกพูดจริงทำจริงกัน ถูกอะ สรุปแล้วคนชื่อทองทองนี่มักจะฉลาด เฉียบขาด อาทิเช่นขันทอง ยอดทอง มึงอย่าไปถือตนเสมอท่านแลทอง เขาพระโอรสขันทอง โอรสพระเจ้าขันธา พระแม่เจ้าลาวัลย์ มึงไอ้ยอดทองลูกลุงลดนั่น พ่อมึงขัดเก้งขายอยู่นั่น
สวัสดีครับผม จะชอบกดไลค์ ถ้าถูกใจกดแชร์ครับผม สวัสดีครับผม